สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมหลวงพ่อโสธรรุ่นประทานพร ออกวัดโสธรวราราม วรวิหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รุ่นนี้มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์จัดสร้างขึ้นนะครับ จัดสร้างพร้อมกันกับ เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังท้าวเวสสุวรรณ ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผง พิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับ ด้านในองค์พระ มีอุดกิ่งนะครับโรยด้วยผงตะไบทองนะครับ นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้า องค์พระมีความสวยงามคมชัดนะครับ เขียนโสธรนะครับ ด้านหน้าโรยด้วยผงตะไบทองคำ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เนื้อผงที่จัดสร้างขึ้นจัดสร้างขึ้นหลายสีนะครับ แต่มีพิมพ์เดียวก็คือพิมพ์แปดเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เนื้อผงที่จัดสร้างขึ้นส่วนหนึ่งจะนำมาบรรจุที่ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ขนาดพระบูชา นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีหลายสีเลยนะครับ แต่ว่า เป็นพิมพ์เดียวนะครับ ก็คือพิมพ์แปดเหลี่ยม องค์พระสวยงามคมชัดนะครับ พระดีพิธีใหญ่ออกทีวีมาหลายรายการแล้วนะครับ อย่างเช่น รายการซุปเปอร์มัมนะครับ เนื้อผงรุ่นนี้นะครับ โครงการมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์จัดสร้างนะครับ เงินที่เรา นำไปเช่าพระนะครับ ส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือเช่าพระแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ จะเป็น วัดโสธรนะครับ ตรงนี้เขียน สองร้อยห้าสิบ ปี ครบรอบอัญเชิญหลวงพ่อโสธรนะครับ สองห้าหกสาม ครบรอบ หลวงพ่อโสธรก็คือครบรอบที่ อัญเชิญหลวงพ่อโสธร ขึ้นจากน้ำนะครับ ตรงนี้ เป็นโค้ดนะครับ โค้ดเลเซอร์นะครับ สี่หนึ่งห้าสองนะครับ ตรงนี้ ที่ผมได้มา จะเป็นเนื้อผงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับโรยด้วยผงตะไบทอง นะครับ องค์พระสวยงามนะครับ คมชัดนะครับ ปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะ เขย่ากิ่งให้ฟังกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆเพื่อนๆ จะได้ยินไหมนะครับ อ่านี่นะครับ อุดกิ่งด้วยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ อ่าเดี๋ยวส่องกัน อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าด้านหน้า นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหลัง นะครับด้านหลัง สวยงามคมชัดนะครับ มีโค้ดมี run number ชัดเจนนะครับ พระดีพิธีใหญ่ ก็เอามาให้ชมกันเผื่อใครกำลังศึกษา หรือกำลังเช่าหาพระรุ่นนี้นะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ องค์พระสวยงามพระดีพิธีใหญ่ราคาก็ ยังพอเล่นหากันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ